นก มันหวงไข่มัน บินมาจะมาจิกหัวคน บินไปบินมามาจิกหัวคนด้วยนะ มันหวงไข่มันนะ เดี๋ยวจะมาขอถ่ายรูปมันหน่อย ใกล้ๆหน่อย มันกลัวจะ มันหวง ก็เลยบินฉกหัวคน นกน้อย ถ่ายรูปแป๊บเดียวเอง ไม่ทำอะไรหรอกนะ โอเค แค่นี้แหละ